เอิ้นแจก ไม่ได้แจกมือถือค่ะ แต่มาแจกเคล็ดลับถ่ายรูปยังไงให้สวยด้วยสมาร์ทโฟน สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee เทคโนโลยีน่ารู้เพื่อชีวิตยุคดิจิทัล เพราะเราทุกคนอยู่ในยุคดิจิทัลกันแล้วนะคะ และในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาใครที่อยากจะได้ภาพสวยๆ หลายคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายกันแล้ว เพราะว่ามือถือในสมัยนี้สเปคเทพ กล้องชัดสุดๆ และถ้าบวกกับชิปที่มีความเร็วสูงๆเข้าไปอีก ก็จะยิ่งได้ภาพที่สวยยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนก็เลยเลือกเก็บภาพกันด้วยโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนกันค่ะ แต่แค่มีสมาร์ทโฟนอย่างเดียวยังไม่พอ จะได้รูปสวยๆ ก็ต้องมีเคล็ดลับกันหน่อย
เมื่อไม่นานมานี้ Apple ได้เผยแพร่ผลงานจากช่างภาพทั่วโลกที่ถ่ายด้วย iPhone 12 Pro iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง mini และหนึ่งในนั้นเป็นผลงานของช่างภาพชาวไทย คุณโจ จีรศักดิ์ พานเพียรศิลป์ที่ถ่ายด้วย iPhone 12 mini นะครับ เห็นภาพนี้แล้วต้องบอกเลยว่าสวยและเทพมากๆ เราก็เลยลองมาคุยกับคุณโจกันหน่อย ถึงเทคนิคว่าหากอยากจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ต้องทำยังไง พร้อมเคล็ดลับในการถ่ายภาพด้วยมือถือที่ทุกคนจะได้ไปลองถ่ายกันดูบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับ
คุณโจแนะนำตัวสักนิดนึงก่อนค่ะ ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ผมชื่อจิรศักดิ์พานเพียรศิลป์ครับ ชื่อโจครับ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ชัยภูมิครับ ก็มีงานอดิเรกก็คือถ่ายรูปด้วย iPhone ครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ นี่เราก็เลยต้องใช้วิธีสัมภาษณ์กันแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณโจอยู่ที่ชัยภูมิเลยนะคะ เอ๊ะแปลว่างานอดิเรกเนี่ยคือเน้นการถ่ายภาพโดยใช้มือถือเป็นหลักเลยเหรอคะ คือไม่ค่อยไม่ค่อยใช้กล้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ส่วนใหญ่ moment ที่เราจะจะเจอได้แบบแล้วแล้วเรารู้สึกว้าวกับตรงนั้นน่ะเป็น moment ที่ใช้เวลาค่อนข้างเร็ว เราก็เลยต้องใช้มือถือถ่ายครับ
ปกติแล้วจริงๆแล้วเป็นคนที่เล่นกล้องด้วยหรือเปล่าคะ คือกล้องถ่ายภาพที่ไม่ใช่มือถืออะค่ะ
ก็มีครับมีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่เวลาพกไปไหนแล้วมันมันเหมือนกับไม่ได้มีจังหวะหรือไม่ได้มีโอกาสถ่ายอะแต่พอเป็นมือถือเนี่ยจะเกิดอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแบบณขณะนั้นน่ะมันจะเร็วกว่าครับ
อืม สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าไปไปมาๆเนี่ยได้ใช้มือถือถ่ายบ่อยยิ่งกว่าใช้กล้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอดีเอิ้นได้ไปเห็นภาพภาพหนึ่งนะคะ ทางข่าวของ Apple เนี่ยเขาส่งมาแล้วก็เห็นว่าเออภาพสวยมากแล้วนี่ก็คือเป็นฝีมือการถ่ายของช่างภาพคนไทย ก็เลยอยากจะถามคุณโจนะคะว่าภาพนี้เนี่ยคืออันนี้คือถ่ายที่ไหนคะ เห็นว่าลงใน ไอ จี ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับเอ่อภาพนี้ถ่ายที่ตลาดรถไฟจังหวัดขอนแก่นครับเขากำลังจะรื้อ รื้อนี่หมายถึงว่าจะจะสร้างใหม่เราชอบบรรยากาศไทยๆที่ขายผลไม้แล้ว แล้วเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงตรงนั้น ก็เลยเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยครับทีนี้ก็มีจังหวะหนึ่งที่เรากำลังจะถ่ายผลไม้อยู่
อืม
ซึ่งในเซตเดียวกันใน Instagram เนี่ยก็จะมีรูปแตงโมรูปป้าขายผลไม้บ้าง แล้วจังหวะนั้นน่ะเด็กสองคนวิ่งผ่านมาผ่านม่านอยู่ก็หันหลังไปแล้วก็กดถ่ายเลยครับ
อย่างภาพภาพตัวอย่างอันนี้เนี่ยนะคะ คือตอนที่เด็กวิ่งผ่านมานี่คือเล่าโมเมนต์นั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ เอ่อจริงๆผมผมอยู่ในม่านเนี้ยผมกำลังถ่ายสับปะรดอยู่ครับ ซึ่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ขายสับปะรดอยู่อยู่ด้านอยู่ด้านขวาครับแต่เด็กสองคนเนี้ยเล็งเล็งไว้แล้วว่าจะเดินมาทางเนี้ยอ่านเกมไว้แล้วฮะแต่ซึ่งก็ไม่รู้จักเด็กสองคนนี้นะครับ
สับปะรดอยู่ตรงไหนคะ สับปะรดอยู่ข้างๆค่ะ
เด็กคนแรกวิ่งผ่านไปถ่ายไม่ทันนะแต่คนที่สองเนี่ยใช้ไม้เท้าเดินผ่านพอช่วงเดินผ่านเราก็กดถ่ายเลย
เอ่อ ต้องถ่ายหลายภาพไหมคะ หรือว่า
อืมรูปนี้ผมถ่ายครั้งเดียวฮะแล้วก็กดจังหวะที่เขาเดินมาถึงเฟรมนั้นพอดีครับครับ
อืม งั้นอย่างนี้คือจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าพอเรามีโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่สามารถถ่ายภาพได้ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถเก็บโมเมนต์สำคัญสำคัญได้แบบอย่างฉับไวทันใจใช่ไหมคะ
มันใช้เวลาเร็วมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมันจะเราจะดูออกว่ามันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงๆ เวลาเกิด moment ณขณะนั้นมาเนี่ยเราสามารถกด snap ได้เลย กด burst ได้กดกด
อืม
snap ในจังหวะนั้นๆได้เนี่ยมันก็จะเกิดภาพที่เป็น real time ตรงนั้นขึ้นมา ถ้าเป็นกล้องผมก็ว่าน่าจะยากหน่อยครับ
ภาพที่ถ่ายที่ตลาดรถไฟที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เนี่ยนะคะ ที่ออกมาสวยๆเนี่ยคือใช้มือถือรุ่นไหนในการถ่ายคะ
ใช้ iPhone 12 mini ครับ ตัวเล็กสุดครับ แล้วก็พกบ่อยสุด เพราะว่าด้วยความที่ขนาดเล็กลงฮะเราก็เลยพกในกระเป๋าโดยที่ไม่รู้สึกว่าว่าใหญ่เกินไป แต่กับคุณภาพที่ได้คุณภาพที่ได้ในการถ่าย ผมเทียบกันแล้ว ผมคิดว่าเท่ากันครับ มีแค่บางจุดที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นระยะ tele ซึ่งใน สิบสอง mini อ่ะไม่มีครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ระยะนี้มากกว่า แล้วก็คุณภาพที่ได้ก็เท่ากัน แล้วก็ด้วยขนาดที่เล็กแล้วก็พกง่าย ก็เลยกลายเป็นผมชอบพก iPhone 12 mini มากที่สุดครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้แนะนำเทคนิคการถ่ายภาพสักนิดนึงด้วยการใช้มือถือค่ะ
เทคนิคแรกนะครับส่วนใหญ่ที่ผมใช้โดยตลอดก็คือการล็อกค่าแสงใน iPhone เนี่ยนะครับจะมีจะมีเทคนิคหนึ่งที่คนแบบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้กันก็คือเราสามารถล็อกโฟกัสได้แล้วก็ล็อกแสงได้ด้วยฮะสมมุติว่าเราเข้าไปที่
ค่ะ
iPhone ฮะเราจะเจอเจอแบบนี้ครับสมมติเราเราเราสามารถล็อกแสงภาพของผมสว่างเกินไปจากกล้องที่คำนวณให้เราสามารถล็อกโฟกัสได้แล้วก็สามารถปรับให้แบบมืดหรือสว่างได้เทคนิคนี้ที่ผมผมชอบใช้ที่ตอนเวลาเดินตลาดแล้วแล้วค่าแสงที่ค่อนข้างต่างกันนะปกติกล้องจะคำนวณให้ให้สว่างทั้งหมดแต่เราต้องการ
อ่า อืม ค่ะ
lighting เฉพาะตรงแสงเราก็สามารถล็อกค่าแสงแล้วก็กดมืดได้ก็จะเห็นความสว่างแค่บางส่วนซึ่งมันก็จะน่าสนใจในจุดตรงนั้นล็อกค่าแสงนี่ก็คือว่าสภาวะแสงที่ค่อนข้างต่างกันจากเดิมที่
อืม
ที่เราถ่ายเนี่ยชัดทั้งหมดผมก็จะล็อกค่าแสงในส่วนที่มีความสว่างไว้ก่อน เพื่อที่จะกดด้านข้างให้มืดที่สุด เวลาเราไปเดินแล้ว แล้วเราเจอบางอย่าง เช่นในในตลาดในรูปเมื่อกี้ เราก็จะเจอเงาที่มีความเงาชัดขึ้น เงาของเด็กที่เดินผ่านก็จะชัดขึ้น จากเดิมเงาเด็กจะไม่เด่นแบบนั้นนะอย่างเช่นภาพอ่ะภาพตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราถ่ายปกติเนี่ย เราก็จะเห็นรถตรงนี้ชัดมาก เห็นล้อรถ เห็นท่อ เห็นแม้กระทั่งแบบกรงตรงท่อ
อืม
เห็นโฆษณาด้านหลังเป็นตึกเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่สาเหตุที่ต้องล็อกแสงก็คือว่ากดค้างไว้ฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าพอเรากดค้างไว้เนี่ย พอเราล็อกค่าแสงแล้วเราก็เลื่อนลง ส่วนอื่นก็จะหายไปกับความมืด ก็จะไม่ต้องมาแย่งซีนแบบเหมือนกับ composition เรา ซึ่งเราจะไม่ต้องไปเห็นตึกด้านหลังสายไฟบนนั้นบนนี้อะไรเงี้ย
โดยสรุปก็คือ ถ้าต้องการให้จุดไหนเด่นก็ให้แตะที่จุดนั้นเพื่อล็อก บนหน้าจอมือถือเราก็จะโชว์คำว่า เอ อี เอ เอฟ Lock ซึ่งก็หมายถึงเราล็อกค่าทั้งการปรับแสงและโฟกัสของจุดนี้เรียบร้อยค่ะ ถ้าหากเราต้องการปรับแสงเพิ่มเติม ก็ลากขึ้นหรือลงเพื่อเพิ่มหรือลดแสงในจุดนั้นได้เลย ปรับจนพอใจได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนี้เวลาที่เราขยับกล้องหรือว่าเปลี่ยน composition กล้องก็จะไม่โฟกัสหรือว่าวัดค่าแสงใหม่แล้ว แต่จะใช้ค่าแสงและระยะโฟกัสที่เราล็อกเอาไว้ตะกี้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ล็อกค่าแสงแล้วเราเล็งกล้องไปที่จุดอื่น กล้องก็จะปรับค่าแสงให้แบบ auto แสงก็จะวูบวาบวูบวาบ โฟกัสก็จะปรับ auto ใหม่ทุกครั้งที่กดชัตเตอร์ค่ะ จะถ่ายทีก็โฟกัสทีนั่นเอง พอล็อกค่าต่างๆไว้แบบนี้แล้ว ไม่ต้องปรับค่าใหม่ ก็จะช่วยให้กดชัตเตอร์ได้ไวขึ้นด้วยค่ะ แล้วมีเทคนิคอื่นๆอีกไหมคะ
เทคนิคอื่นๆก็คือ composition ฮะ จริงอยู่ภาพนี้มันมันมันเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นณโมเมนต์นั้น แต่บางภาพที่เราตั้งใจจะถ่ายคนยืนตรงนี้ มีดอกไม้ตรงนั้นตรงนี้ เราก็จะคำนึงว่าเส้นต้องไม่เอียงเกินไป ดูแล้วรู้สึกว่าขาดขาดเกินเกินหรือหรือรกเกินไปเงี้ยครับ
อืมอืม
จะ composition ก็จะเป็นเหมือน basic ของการถ่ายภาพ ง่ายที่สุดและใกล้ตัวที่สุดก็คือรูปผมอยู่ตอนนี้ครับ ด้านหลังเห็นไหมครับว่าเสาด้านหลังค่อนข้างเอียงอยู่ ในจิตวิทยาเราก็จะรู้สึกเหมือนกับไม่พอดี พอไม่พอดีก็จะรู้สึกอึดอัด แต่ถ้าเกิดเส้นตรงก็จะให้ความรู้สึกมั่นคง ถ้าเป็นภาพถ่ายเกี่ยวกับสถาปัตย์อ่ะเขาก็จะถ่ายให้เสายังไงให้ตรงเพื่อที่จะรู้สึกว่าบ้านไม่ได้มีความล้มเนี่ยครับ เป็นเหมือน composition ที่มีผลต่อจิตใต้สำนึก ถ้ารกมากแล้วก็จะรู้สึกว่ามันรกเกินไปเงี้ยใช้หลายๆอย่างมาประกอบกัน
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้อง fix ว่าอันนี้ผิด อันนี้ถูก ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งก็คือการเปิดตาราง grid อยู่ในในกล้องฮะ ก็คือตาราง
ค่ะ
grid ก็คือจะมีสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ จะมีตารางเก้าช่อง ก็คือตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าสมมติว่าเราถ่ายทะเลอะ ทะเลจะได้ดูไม่เอียง เราก็จะดูเส้นตรงนี้เป็นหลัก แล้วในขณะเดียวกันน่ะในใน
อืม
composition พื้นฐานในตารางเก้าช่องเนี่ย ถ้าเราวางภาพไว้อยู่ที่ตรงกลาง เราก็จะดูมั่นคง เราก็จะรู้ว่าอันไหนคือตรงกลาง หรือว่าวางอยู่ที่จุดตัดเก้าช่อง
อืม
ด้านบนก็จะทำให้ภาพดูน่าสนใจมากขึ้น เป็น basic ของของการถ่ายรูปใน composition ก็คือเขาจะมีตาราง grid มาให้ใน iPhone เลย ซึ่งเราต้องไปตั้งค่าเปิดปิดอยู่ใน setting ครับ
ซึ่งบางทีหลายคนก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดเอาไว้ แนะนำว่าควรจะเปิด grid เก้าช่องเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่ง how to เปิดเส้นตารางนั้นก็ง่ายฝุดๆค่ะสำหรับผู้ใช้ iOS ก็เข้าไปที่ตั้งค่า จากนั้นมองหาเมนูกล้อง ก็จะเห็นนี่ค่ะ เส้นตารางก็กดเลื่อนเปิดได้เลย เท่านี้ก็จะมีเส้นตารางแล้วค่ะ ซึ่งเส้นเส้นตารางแบบนี้เราใช้เป็นตัวไกด์ช่วยในตอนถ่ายเท่านั้นนะคะ ภาพที่เราถ่ายออกมาจะไม่มีเส้นติดมาด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวล แล้วองค์ประกอบของภาพล่ะพอมันมีเส้น grid มาแล้ว จะมีทั้งแนวตั้งแนวนอน เวลาเราวาง object ต่างๆ บน grid นี่เราควรจะวางยังไงคะ
มันขึ้นอยู่กับเราอยากได้แบบไหน อย่างเช่น อยากได้ความสมมาตรเราก็วางกลางเลยครับ แต่ถ้าอยากให้ความสนใจอยู่ตรงมุมไหนมุมหนึ่งเราก็วางไว้ไว้ที่จุดตัดเก้าช่อง อยู่มุมขวาบนซ้ายบนอะไรเงี้ย
Okay.
คือซึ่งมันก็จะทำให้ภาพอะดูมีพื้นที่ที่น่าสนใจขึ้น โดย basic ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบนะครับ จะมีเส้น ถ้าเราวางไว้ที่จุดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราวางต่ำกว่านี้
ค่ะ
สมมติว่าเราถ่ายรูปเรือแล้วกัน เรืออยู่ตรงต่ำกว่าเส้นเนี้ย จุดตัดเก้าช่อง ก็จะดูเหมือนเหมือนเรือกำลังจะขาดขาดกันเกิน แล้วมีสเปซข้างบนเยอะมากเกินไปครับ เหมือนเราถ่ายแล้วแบบเหมือนจะเห็นเรือแต่ไม่เห็นดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นเหมือนมีผลทางจิตใต้สำนึกว่าดูดูแล้วไม่มีความพอดี
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราวางไว้ที่จุดตัดเก้าช่อง ก็จะรู้สึกมีความน่าสนใจคือเห็นเรือด้วย ก็ยังเห็นท้องทะเลด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คุณโจอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพให้กับคนดู
ครับ
ฝากได้เลยค่ะ
จะฝากถึงคนที่ชอบถ่ายภาพกับมือถือเนี่ยถ่ายไปเลยฮะไม่ต้องไปแคร์มันเป็นงานอดิเรกที่สามารถทำให้เราผ่อนคลายได้ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องศิลปะหรือการถ่ายภาพอะแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแคร์ยอดไลค์หรือยอดแชร์ว่าคนจะชอบรูปเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยความเป็นจริงแล้วผมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมถ่ายแล้ว
อืม
Apple เลือกซื้อไปหลายรูปมากเป็นรูปที่คนไม่ค่อยนิยมด้วยซ้ำครับแต่เป็นรูปที่เรารู้สึกว่าเราชอบเพราะ
อืม
culture ในนั้นเราชอบเพราะโมเมนต์นั้นๆจึงไม่จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงยอดไลค์ถ่ายแล้วมีความสุขก็พอ
แล้วถ้าเกิดใครอยากจะติดตามผลงานของคุณโจนี่ติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
ครับก็มีทาง Instagram ครับ เจ โอ อี แซด สิบเก้า ครับ
ขอบคุณคุณโจนะคะที่มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายภาพให้เราได้ฟังกันนะคะ ในยุคดิจิทัลอย่างทุกวันนี้หลายๆคนก็เลือกที่จะถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนกันนะคะ เพราะว่าบ่อยครั้งเราก็คงจะไม่ค่อยได้พกกล้องกัน แต่มือถือนี่แหละอยู่ติดตัวกับเราตลอดเวลาพอเจอช็อตเด็ดๆก็หยิบมาถ่ายได้เลย และยิ่งถ้าบวกกับเคล็ดลับดีๆด้วย ก็จะยิ่งได้ภาพที่สวยและน่าประทับใจยิ่งขึ้นนะคะ